สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ มื้อนี้กับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่โกดังแล้ว สิบห้า โอ้ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกากันมาแล้วครับผม ตอนนี้เฮียบัตรกำลังเห็นหยังบุก็รถแห่ ยังไอเฮียบัตร
โอ้ซอยเสียหลุด
เปิดแห้งแล้วจะทอดเสียรุด
แม่น
โอ้รถแห่บางคันเปิดแห้งครับ เดี๋ยวบางเฮียหมูกับอาจารย์ขนอกำลังกลางจอหนังครับ กากบาทอยู่นี่บ่พอสมบ่ ไหลตัวเราตักตักไหลตัวไม่ไปเอาอย่าง ก็นอนจอหนังไว้เลยนี่
ดีซ้ำๆดี
เอ้า ห่วยบ่จ่ายเงินได้ขันจจ้างดีบ่เอาได้ดีซ้ำๆดีจะได้ดีหนึ่งหนึ่งดีนะ
ดีดีเล่นโต๊ะครับอย่าไปจ้าง
โอ้ตาย
ขำยันเฮา
กากบาทหลายตัวอยู่นี่ เนี่ยเอาไปเขาเขา มองไว้เลย หมดแล้วคนเห็นหลายก็สิมาลักเอาหลายเลย ตอนนั้นมันจำนี่รถไอ้มันรถจอดมันยังบ่กี่รถ จำนี่รถเด้อ อย่าตักกับ
หยัง
ตะกี้เราอยู่
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ปฐมบันเทิงศิลป์
เข้าปาก
รัตนศิลป์ ระเบียบวัฒนศิลป์นี่คือบอกมานี่คือบ่ได้อยู่ <laughs> โอ้สูบยาบำรุงตัวหัว เนี่ยหัวเป็นตะลังแค่ โอ้เหี้ยหมูเอาดินตัดดินสูงไอ้ไอ้ไอ้บ่บ่ต้องปั๊มลงไอ้ พอตั้งสามสันนี่เอาดินตั้งทะเลปั๊มขึ้นสูง จอหนังจำพื้น ปั๊บปั๊บขึ้นอีก
เรื่องสิหมู
ปั๊มสิ่งเขินเนี่ย พนบ่เขินบ่กระเทือนเดี๋ยวซีสันเด้เดี๋ยวกลางซีสันเด้ เอาสามหมายความที่สูงเนี่ยนะ เอาเอาประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะเอาประมาณนั้นก็ได้เอา เพราะเฮากลางบ่หลายสันนะ ตัวนี้เฮากลางหน่วยสามสามดีครับหน่วยสามสามดีนี่เป็นจอน้อยครับ หัวจะภาพใจกันหมดอ่าก็จะมาเอาสามสามดีมาใส่
จะจอดนะครับตัวเสียงโทษที่นะครับ
พวกดีหนึ่งหนึ่งดีครับเนาะ
เขาเล่นโต๊ะครับ
โอ้ ไม่ดีบ่เฮียหมูจะไปเล่นตัวอีดีบ่
เขาดังแล้วเขาเล่นตัว
บ่นะ บ่ได้เล่นตัวดอก
ดังแล้วเล่นตัวแล้วเห็นว่าดังในโลกโซเชียลนี่นะครับคนผู้ใดจ้างหนังเขาก็จะได้แต่ด้วยดีหนึ่งหนึ่งดีแต่มักมือซ้ายว่ะแต่ไม่ยังคือมักมือซ้ายกันเนาะ
กินเหล้า
กินเหล้าเก่งเลย
กินเหล้าในจังน้อยนะ
หัวหน้าหัวหน้าถอยถอยเราไปอีกไอ้ไอ้มันจำจำหมด
สองสาม
มันหาสายได้เหมือนจังบ่ต้องมั่งจอนะ มันบ่ขีดไฟนะ
หายสิบมือตัว
เออ โอ้มาดสูบยา
อ๋อขา นี่มันเป็นขานี่ขาเนี่ยนี่
อันนี้ใช้รถมันไม่ยังเนาะ
ขาของอัน ของอินจิเนียร์นี่
เอาไปสิผุนแน่น้อยหนึ่ง
เอามาอีกที่ขานี่มาใส่มันฮะ
เออยกไปต่ำๆถอย
เอาขาใส่ก่อน เอาเอ้ยเอา
เออ
เอา
เออข้าแรกที่ไปอยู่ผุนแน่น้อยหนึ่งนะ เหมือนไปผุนมาหารถจะเอารถออกว่าจะบอกเกี่ยวกับจอหนัง อาจจะรถออกเลยว่ามั่งจอหนังแง่ก็ว่าอีละ ไม่หมดละไอเอาไปอีกพี่ไอ
ที่นี่อีกเสื้อ
เออมันจะได้มั่งที่มันถ้าจะเอารถออกมันก็มันจะบอกเกี่ยว
เอาใส่ก่อน
นี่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 เริ่มอย่างนี้ได้เลยนี่ โอ้ผักบุ้งหลายเว้ยเอามาผัด โอ้ยตั้งเฮดกูกับมึง
เอาเอาอีก
อายุเป็นมวย
เอาไปไก่ได้นี่ผมก็ไก่ก็เป็นยังดอก
มันเป็นยังที่ มันเหลือง่ายเลย
ใส่อยู่ใส่
มันเป็นยังดอกโง่บ่ได้ไปสู้มันบ่ไปหาตัวแต่บ่ไปเห็นก่อน คือกันละกับคนแต่บ่ตีก่อนก็บ่ตี
ไม่อยู่บ่ล่ะมันกลางจะนั่งอยู่
เราดึกค้อนเท่าไง ดึกค้อนเท่าไงเจ้านี่ แดดร้อนแล้ว
ใส่ห่างต่อ
นั่นยังไปซื้อเหลียวมา
นี่
ปากกระบอกมัน
อยู่ทั้งยางรถนี่แน่ไปอยู่ทั้งหัว
นี่เห็นไหมนี่
อยู่ซื้อยางรถครับ
เออบ่เห็นก็บ่เห็น
มันว่าเห็นเอาดอกว่าเห็นมัน
เออก็บ่เห็นก็บ่เห็น
เดี๋ยวเขาไปสู้มันบอกมันเอารถละ ที่กันละเขาเขาสิเจ้า
ตอนนี้ขึ้นชั้นสองกันแล้ว อีกไม่นานกันเราก็เลยขึ้นชั้นสาม วันนี้ ตะกี้จะขึ้นกี่ชั้น
สามชั้น
สามชั้นแค่นั้นเองเหรอ
ใช่แล้ว
ก็ขึ้นจะหกสั่นหรอนะ จออันจอกิฟเซ่ยักสั่นหกสั่นนี่เนาะ
ขา สิบสองขาหกสั้น
หกสั่น
ใส่หัวภาพเนี่ยเดี๋ยวว่าเราซักขึ้นมาที่นี่ เดี๋ยวว่าว่า
โอ้ยแค่สิบสองเมตรยังไม่ลูกน้องเลยเห็นมาสิบหกยี่สิบเมตรขอลาไปบ้าง
โอ้คนเห็น
บายบายเลยครับ
ครับเน็ตไอดอนเบายังก็คือครับเบายังโอ้คนเมืองโอ้คนเมืองลายเหรอวะ โอ้คนดัง
ได้ยังไง
ดังไฟ <laughs>
นี่ราคาเนี่ยเห็นไหมมันลอย
เป็นระยะระยะ ครับ มันพิษมึง
คือเบื่อว่าจอหนังไง
ตอนนี้เรา
เอานี่จะขึ้นจอหนังคนเดียววันนี้
ตอนนี้เราจะ กำลังจะขึ้นจอ
โอ้ย เบากว่าหันอีกนั่นจอไม่แห้งหนักก็ต้องอีกว่าฝันแล้ว
เอาผ่ามายังก็นอ ว่าปูบ่ พาผู้ใดล่ะ ของแม่เจ้าบ่ โอ้ย
หอดแม่บ่
ที่หอดแม่
สมองบ่สบายสมอง
เดี๋ยวเยี่ยมอยู่แล้ว
เยี่ยม ตอกหนาแล้วตอนนั้น
ดึงจอดิ
นี่ทางผูกรถทางนั้นเขาเขาเดี๋ยวรถ
อ่าผู้เรื่องปั้น
โอ้ยผูกใช่
เออใช่เล็กใช่กันเลย จังไดจังได พยายามขึ้นโซ่นะเพราะเอาขึ้นเรือเลย
มีคนเก่งอยู่เดียวข่อยสิไปอวดเก่งให้หยัง
ให้ทอพิซซ่าให้ลูกว่าเดี๋ยวขึ้นมือ
คันข่อยบ่มีคนเก่งข่อยสิเฮ็ดอยู่ นี่นี่เก่งข้างนอกก็เก่ง เฮียหมูเฮงเก่ง ข่อยสิไปโซ่สเต็ปจังได๋ไปอายเขาติแนวนี้
เออขึ้นขึ้นเลยดอกนี่เอากอกจอขึ้นคนเดียวครับ อ๋อมันหน่อยหรอกใครก็จออันนี้เราก็มือมันหนัก เป็นบ่
เอาลองดึงดึงมึงปลาจอเอาขึ้นเบิ่งเอาเฮียหมูตักกี้มันสิขึ้นจอผู้เดียวเพิ่นโซ่มันว่าเอา
โอ้ย
เอา
เอาแคมมาก่อนเอาแคมมาก่อน
จับก่อนมันปีนเผาลงเดี๋ยว
บ่
เนาะเอาแค่มาจับ บ่ได้ลงมาสิ
ไปเอามาสิล่ะ
เอาเสือกดึงมาก็ได้หาหลัง
โอ้ย
เจ้าจับทีหลังมัน
ข้างหลังมันมีหมึงดึงซ้าย เอาแคมมันจับง่าย
นี่โครงสร้างแล้วก็ยังถึงจอ
ตามขั้นตอนยังไง
เฉยๆ
ไปหาพันหลอดซะก่อน
เอายาสูบทำไม
บ่มีแล้ว
สูบแน่
บ่มีซื้อ
ราคาก็บ่อยู่
ซื้อเอาตี้
เขาบ่อยู่
ก็ซื้อกูนี่ไง
บ่ซื้อ
มันแม่นอีหวนว่าจะไปหนีมัน
โอ้ยเดินหนีเอาหยุดยาง
แน่อันว่าอันบอกว่าใส่มือเอิ้นว่า
เขาบอกว่า เขา
อืม
งะ มึงเดินยามคืนยามไปเบิ่งใน YouTube บ่สิว่าเอาข่อยคือมืดแท้
มาทำมาบอกเขา
มาจะสายกลางเว้นบ่นี่
ใส่เว้น
แล้วใส่ยืมเป็นสายนะ
ใส่ว่าต้องยิ้มมา
กลางจอแล้วค่ำครับเจ้าภาพสิจ่ายเงินบ่น้อยเนาะ
ไอ้สาวคุณมีตัว
เฮียหมูเฮียหมูข้างหน้ามาหน่อยเฮียหมู เฮียหนูหนุ่มพลจรครับคนดังครับสายเราได้ เราคู่แข่งกับลุงพลได้ลุงพลที่เขาซื้อคนเบิ่งเป็นแสนเป็นล้าน
แม่นอยู่วะ
อันนี้สิ่งนี้ก็ซื้อคนเบิ่งก็เป็นล้านเหมือนกันนี่
สิงอีกสาว หน่วยสิงอีกข้าวนะครับต้องการถ้าต้องการหน่วยหนังสิงอีกสาวครับติดต่อสอบถามได้นะครับเด้อศูนย์ แปดเจ็ดสองหนึ่งสามหกสามเก้าศูนย์แปดเก้าแปดสี่เก้าสองเจ็ดเจ็ดห้านะครับโทรมาครับสิงอีกสาวภาพยนตร์
<laughs> กะเรียนเท่งเรียนอันไปทางนั้นจะพลาดด้วยครับเด้ออย่าหาเราหาหยังให้มือสายหลายกินหลายเด้อ
เป๋เลย
แต่ว่าเอาหนังคือผู้ชายมาแจ้งเอามาด่าผมบ่ได้เลย
จะได้จบไปใส่วะ
ยังขาดดูทันที
ไว้หนังจบไปไหน
หนังก็กาดูแต่ต้องโทษเจ้าภาพด้วยครับเด้อเพราะว่า
ยกหมวนได้ครับผมยกหมวนได้เลยครับ
มึงหาได้เอาไว้
นี่วิธีการขึ้นจอผู้เดียวขึ้นได้อยู่
อ้าวขึ้นได้ไอ้
แต่บ่อยากขึ้น แต่ก็ขึ้นที่เก่านั่นนะ อะไรเขาจับสี่ตัวขึ้น
โอ้ โอ้ มึงช่วยน้ำ
น่ะเห็นไหมอยู่แล้วเห็นไหมล็อกแล้ว
จอมาเลยปานนั้นได้
ฮะ
จอมาเลยเขาลึกปานนั้น
แมนยูจะบอกกับปล่อยก่อน
จอไว้นักซ้ำจอเด้อบอกให้จอนี่
บ่แม่นระยะมันวะ
นี่ก็เนี่ยเออ เนาะ
โอ้เฮ็ดเวียกแล้วเด้บัดนี้ข่อยคือเจ็บท้องแล้วเนาะแม่เนาะ
มันก็ปวดขี้
คันถึงเวลาเฮ็ดเวียกไปยังคือเจ็บท้องบ่ล่ะ
ปวดขี้เลยวะ
นี่ครับเฮียหมูกำลังขึ้นจอนะครับตอนนี้
ขึ้นคักวันนี้ โอ้
ผมก็รู้สึกว่าเจ็บท้อง ทันที
เจ้าของจอเขาบอกว่าจอสิบสองเมตรมันหนักอยู่นะเขาว่ามันหนัก
ทันใด อ่ะ
ขามันหนา
นักว่านักครับโอ้โห
ตอนนี้ก็ให้เฮียสมบัติถ่ายวิดีโอก่อน มืดแล้วมืดแล้วเฮียบัตร ปวดขี้
โอ้
โอ้ยมือที่ครับ
ปวดขี้ดูไอ้เนาะ
ผมว่ามันเลย มันเบาๆมันหนัก
ยังเข้าแรกเขาเข้าแรก
โอ้ยยิ้มเลย
ว่าเจ้าภาพหาแนวเลี้ยงนี่
ขึ้นมาหน้าเขา
ไม่ได้ รู้มากว่ะ
เสือกมัดดึงมาเลย อ่างศิลาดูบ้านเฮาตัวนี้
ข้างล่าง
เฮ้ยว่าจะไปไปยังไป
ไปดิบนบ้านดิ
เมื่อบ้านโอ้
เอองานช่วย
งานซอย
งานหา
เมื่ออ่างศิลาได้บ้านข่อยได้เจ้าจะว่าได้บ้านข่อยได้
มาดาก่อนเลย ย่างเราใส่กระมือมาด่างกันบ่
บ้านอ่างบ้านข่อยได้บ้านอ่าง
ย่างไปกับฮอด
ย่างไปก่อนได้
ย่างก็พ้นเจ้าตอนกูตายมาเขาอยู่ยังวะ
เอานี่ว่าเป็นบาทย่างไปก่อน
เปิ้นมาดอก ไอ้กุ้มบอกว่าพาเขากินก็ให้เขากินแล้วหนีเขาเสียไปบ้าน กูได้ เอาได้ได้ว่าเอาเอาท้องมายืนเลยครับ เดี๋ยวซี่แคมขันท่งมาครับ
บ่หอยจอเด้อคนละทาง แล้วสิแล้วสิหอยเสือกไปหรอก หอยออกเขาเสือกนี่มันมันยาวอยู่หอยออกคนละขางเลย มาแล้วบอก
กล้องนี่ก็ขยันดับ
นอนเอาทุ่งไป ฮะทุ่งไปที่ทุ่งสาย เอาเดี๋ยวซี่แคมหลอกมัน มือไม้
โอ้ยเสียอีกเลย คือคือมาสู้คือไงเนาะ
เออรถ
ฮะ ว่าต้องมาอีกบ่เอาขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่เนาะ
เออพี่หอยมันกลางมาก่อน
ฮะ
มาถึงนี้ดึงอีก
ถ้ามันถ้าในหอยกลางนะ